สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เขาเอ็ดเพลเดียวนี่
จ้าลูกเจ้าให้เจ้ายก
โอ้ ยกเอาแล้วของเพอของมัน
ย่าชีไปยกไปบ้านเลยย่าชี
ของเพอของมันเนาะ
เออเร็วเร็ว
เดี๋ยวกันนะ
ของเพอของมันก็ยกเอาละเนาะ
เบิ่งคลิปนี้ไว้เด้อจำคำนี้ไว้
<laughs> ของเพอของมัน
จำคำนี้ไว้เด้อ
ของกัน
เนี่ยคลิปนี้แหละ
ซื้อแล้ว
คลิปนี้แหละจำคำนี้ไว้
ของเพอของมัน
ของเพอของมัน
แม่น เพื่อปั๊มน้ำเสียกับบริเป็นของผม
เรามา
ดูปากนิชานะคะ
นี่ดูปากนิชา
ย่
ของไผของ
นะคะ
า
มัน
ย่าดูปากก่อนดูปากนิชาก่อน
อ้าวแล้วกันไม่ได้ให้ค่ายาสูบบ่
บ่เอา
บ่เอา
เงินซื้อข่อยบ่ได้ถ้าบ่หลายพอน่ะ
ลูกกับแม่
ขี้นี่บ่
กันละบาดนี้
ได้ยินที่บ่ เงินซื้อข่อยบ่ได้
ของใครของมัน ถ่ายให้เพื่อนน่ะ
ลุงพัฒนาหน้าบ้าน
ย่าเนาะเราเอารถ
เออ
เครื่องเสียงก็จะดับ
ดันหญ้าออกแล้ว
เครื่องเสียงก็ห้ามดับ ห้ามบ่ดัง ของผือของมันแหละบัดนี้
ของเพื่อของมัน
เออ
ของไผของมัน
FC เบิ่งเด้อจำคำ
อันนั้นก็เครื่องดับแล้วก็ของลุงของป้าบ่แม่นของกัน
นี้ไว้เด้อ
เออ
ลุงป้าบ่ได้ล้ำเด้อ
บ่ได้ล้ำกับของเพิ่น
ไปมันเงียบๆไปเถอะนะ
เราถ่ายให้เพิ่นนั่นน่ะ
ของผือของมัน
ทางหญ้า
โอ
ทางหญ้าหน้าบ้านเห็นไหมบ้านลูกชายเจ้าเห็นไหมเนี่ย
้ย โอ
ข่อยแล้วดันเขาให้ซื้อดอก
้
มันเป็นแอ่งน้ำจอดรถน้ำมันขัง
บ่ เอ้าอันรถสกูตเตอร์กันบ่คือมีอันซะ
ดีแต่เราบ่ดันถิ่มเมื่อกี้นี่นะ
เขาคือเดี๋ยวมีหน่อยคือบ่เอาออกมาเอาให้กัน
เรากำลังสิดัน
ไอ้มีหน่อยก็จะบอกว่าของแพ้ของมัน
อันนี้มันขึ้นห้านแล้วสินี่
นั่นดิเห็นว่าเห็นว่าเห็นว่า มันขาดแล้วใช่ไหมรถรถก็จะห้างล่ะ จำคำนี้ไว้ ของไผของมัน
บ้านในบ้านอยู่ที่ไหน
นักเหลียว
เขาจะเอาไปแล้วนี่รถนี่ เขาจะเอาไปแล้วนี่รถ
เราก็นึกว่าจะมีเรา
เออ ออกมาดูโอ้ยเตะลงไปสารวันเลย ออกมาแม่ อะไร
ก็มีมวนนะ
เออ ออกมาแม่ ว่าเราอยู่เฮาไปเพิ่นหรือบ้านนี้
บ้าน ไป คนบ่มีรถไถ
อยู่เฮาไปหยังอันนั้นน่ะ
ฮะ
เอาขี้ดินเฮาไปถมเพิ่นกันบ่วะนะ
แต่ยังว่าพัฒนาหน้าบ้านยูทูบ
โอ้ เอาเข้าไปถมเพิ่นเลย
แต่บ่รู้ว่าหลังเงินเรามีบ่อน้ำมัน
โอ้ย
คนรวยยังว่ามีบ่อน้ำมันอยู่หลังเฮือน
<laughs> มันน้ำละลายเฮาเฮือละบาดเนี่ยไปถมหัน
เชือกอันนี้มันอยู่รถเฮา
เอาลงเดี๋ยวนี้แหละ
เอาไปใส่รถเขาใส่ล่าแล้วกระทาง
เมน ออกมาแม่มิน
เชือกอะ สีซื้อมาใส่ส่วนตัวหาซื้อสีแดงเด็ดขาด แล้วซื้อสีแดงเป็นของเราคนเลยแหละสีแดง สีเสื้อเขาเลยนะ
นี่ยังสีแดง เมน ทำอะไรออกมา ทำอะไร ออกมา ออกมาทางไหน
ตัดเอาตัว ก็ไม่ ก็เป็นโมเมนต์ว่า
จะเอในรองเท้าน่ะ
เตะแล้วก็ลงไปหมดเลยนี่
โอ้ยผ้านี่ห่างไม่ได้เลยนะผ้านี่เนาะ ไปดูนะลุงมืดได้รถ ได้ตู้เย็นใหญ่กว่าของมินน้อย
เอามาดูแล้ว
ดูสิหนูลุงมืดได้ตู้เย็นใหญ่กว่าของมินน้อยอีก
ตู้เย็นแล้วใครได้ตู้เย็น
โอ้มดูลุงมืดได้ตู้เย็นใหญ่เลย มินน้อยทำไมได้เล็ก
ย่านคนมาลาบักฟัก
มิน มือได้ตู้เย็นใหญ่เลย
โบมันเด้อจะยางไปเรื่อยๆยัง
เห็นบ่
เลิกเรียนมาก็เก็บตัวเลยเหรอเนี่ย
ซุ่มเจ้าย่างขามไปขามมามันก็บ่เป็นหน่วย
เก็บตัวอาบน้ำนี่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วบ่นี่
ครับ
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
สระผมยังนี่สระผมยัง
อมผมแห้งสระผมถามลุงมืด
สระผมยังลูก
พูดเต็มหนึ่ง
ถามลุงมืดทำไมได้ตู้เย็นใหญ่แท้ถามเร็วๆ
เอามาเป็นหน่วยกระถางกินตอนนั้นน่ะ
ถามลุงมืดนี่แล้วทำไมได้ตู้เย็นใหญ่แท้ไป
มายกตู้เย็นช่วยลุงมืดนี่
ถามเร็ว
เร็ว
อุ้ยนี่ลุงมืดได้ตู้เย็นใหม่เลย
ตู้เย็นใหญ่กว่าแม่เปรี้ยวเปล่า
ไปดูสิไปดูดิ
แต่ตู้เย็นใหญ่กว่าของมินน้อยอีก
ไปหาเบดา
หาไปทา
ไปหาเบดา
โอ้ย
ใหญ่ก็ไม่เป็นไรของมีน้อยเย็นกว่าเนาะ
อันนี้ไม่เย็นบ่
เรียกไปกินหน่อยสิ
ก็เย็นคือกันหั่นล่ะ
กินหน่อยไป
อาป้าดาบอกว่าของมินน้อยเย็นกว่าเนาะบ่ใช่อันนี้ไม่เย็นบ่ใช่
เจ้ายังเสืออยู่แล้วตัวเด็กน้อย
ยังมีปีโป้อีกของมีน้อย
โอ้ยไม่แน่นี่
อ้าวไปแล้วเอาไปแล้วแปลว่าเย็นกว่าแล้วไปแล้ว
อ๋อ เอาปีโป้มาแช่ตู้เย็นลุงมืดแล้วเอาปีโป้มาแช่แล้ว
ตัวกระดาษที่ตัวเอ็ดวินนี่คือ ต้องมีเสื้
<laughs>
เสื้อวะ
ย่า
อว่า
มัน
บางกล้อง
ตู้เย็นมันบ่เย็น
บ่เย็น
เอาปีโป้มาแช่แล้วฉลองตู้เย็นใหม่แล้ว
เอาก็มัน
ก็เย็นนี่ลิตรปูเนาะ
มันบ่เย็นบ่
เอาเย็นแล้วเพิ่นละสิให้
เสือคน
มันบ่เย็นแล้วเขาเพิ่นละไหบ่
เสือคนงาน
มันยังใหม่อยู่นี่ข้างหลังใครว่าเปลี่ยน
ใส่ยังบ่พอปีอยู่แล้วว่าน่ะนะ
ก็เมเป็นตู้เย็นใหม่
เออ
เปลี่ยนเจ้าของปล่อย
โอ้ยี่ห้อชาร์ปด้วย
ละ
เราแค่
ย่า
ประตูคือบ่ไขบักอันนี้
จะไป ตู้เย็นที่มันใหญ่กว่านั้น
เปิดห้องดูย่ามีไผเปิดออกมา
ย่ายี่ห้อชาร์ปด้วยนะยี่ห้อแข็งแรงทนทาน
เปิดเปิดเปิด
มาถ่ายมึงก็มาใครมึงจะเอาท่าไป
ใช้นาน 20 ปี
อ้าวแล้วจะเข้าทางด้านไหน
ทางใด
เขาจะตั้งไว้เนี่ยเขาจะล่างอย่างนี้มันเหม็น
เราบ่ให้ก่อนมาเรา
อ๋อเขาจะล่างก่อน
มันเหม็น
มันเป็นหยัง
มันเหม็นอับแท้
มันมีกลิ่น
มันเหม็นมันเหม็น
ก็ให้ระบายแล้วก็ ทำความสะอาดก่อน
ต้องล่างมัน
คือว่าเขาว่าเขาล่างให้
ต้องเขาไปดมบ้างกันนะ
โอ้ยบ่ตู้เย็นนี่แหม
เออก็ล่างมือแล้ว
แม่ก็ซอซอลูกแม่
เขาล่างให้มึงละได มึงสิล่างหยัง
ขยันเนาะขยันแล้วนี่เริ่มว่ารถไถ
ไว้ใกล้ไว้ใกล้
เอา
มาไถรถค่อยแค่นี้
เอาปีโป้มาแล้วเอาปีโป้มาแล้วเอาปีโป้มาแช่แล้ว
ดมเอาไปนี่
โอ้ย เอาปีโป้เต็มละเต็มไป
ดมที่ละบัดนี้ นี่นะคนเปิดไว้มือสองมือ
ปีโป้มาแช่ดูสิ
ฮะ
แช่ได้ไหม
เราเอามีดไปแซะ
เอามีดไปแซะ
เออ
เขาบอกว่าช่อง ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าช่องห้ามเอาไปแช่
ที่เสียไปใส่กระตั้งนี่
บอกเขาว่ามัน
ไหนเอาปีโป้ไปแช่เลย ไป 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 เขาเสียบหรือยัง
เสีย
คนที่รับชมคลิปให้กำลังใจอย่าลืมติดตามชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ อามีน้อย
ดูสิ ตู้เย็นลุงมืดใหญ่เลย
ลุงช่างไปแล้ว ลุงช่างไปไถนาแล้ว ไปดูลุงช่างไถนาแล้ว
ตู้เย็นละน้ำเบิดไปบัดนี้
น้ำเบิดเสียมาเสีย
นาแล้ว
เอาที่ใดมาแช่วะ
กินคนละขวดสองขวดสามขวดก็เบิดตัวเนาะ
เบ้ย ตอนต้นเดือนไปเห็น
สำหรับคลิปนี้ก็ดีใจกับบ่าวมืดนะคะ ได้รับตู้เย็นจากพี่ยูโรนะคะ มอบให้
ไปเห็น
ไปใช้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
น้อยจะได้มากินน้ำเย็น
อ่ะ
ไปดูลุงช่างไถนาแล้ว ไปดูลุงช่างไถนา
จะไปดูลุงพล
โอ้ เราอ้อมมาผู้ลูก
ใช้ได้ปีเดียว แต่
เพิ่นเราใส่
ได้อันใหญ่ๆ
ก็ยังว่าเราใส่บ่ฮอดปีว่ะ
เราใส่มาฮอดปีบ่
ใส่ยังบ่ถึงปี
อยากให้ย่าชิพาไปดูลุงพล
ฮะ ไปแช่เบียร์
เราก็มีสร้างมีเสือตัวเนาะ
บอกไปเอาตู้เย็นห้างหั้น
เป็นเดียวบ่ผู้
โตมันแข็งดี ตัวได้กินบุญบ่ได้เฮ้ย
บ่มัก
ของข่อยก็ได้ ได้มือของข่อยก็เย็นเย็นเลย
มันบ่แม่นหยังของเฮามันคน
ของเผือของมัน
ของเพ้อของมัน
เออ
ตู้เย็นอันเนี้ย 10
คนเปิดดูมันก็เลย
มันก็เลยบ่เย็น
ของเจ้าก็หมุนลงมาอีกตัว มันเย็นแฮงเลย
มันไม่ได้
บ่แม่นดอก
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกกอกดูให้ถึง 5 นาทีด้วยนะคะท่านผู้ชม ฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้เดียวนะคะ บ่าวมืดได้ตู้เย็น
กดมัน
เอาเฮาทั้งเลยบัดนี้